โอเคเนื่องจากวันนี้เนี่ยเงินของผมเหลือแค่เจ็ดล้านสามแสนเบลีเท่านั้น ผมก็เลยคิดว่าจะออกทะเลสักหน่อย ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำการท้าทายตัวเองโดยการลงทะเลหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็ลองดูซิว่าผมเนี่ยจะหาเงินได้กี่ล้านในเวลาหนึ่งชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดว่าผมโชคดีเนี่ยผมก็อาจที่จะตีเรือผี และก็อาจจะได้ผลไม้ที่เป็นผลระดับ mythic ก็เป็นได้ ลุยกันเลยโดยตอนนี้เนี่ยผมเข้าไปสู่ทะเลสามแล้วนะ ซึ่งก็ยังไม่มีวี่แววของ monster ตัวไหนที่จะโผล่มาให้ผมทำการเก็บเงินเลย โดย monster ที่ผมอยากจะเจอที่สุดในตอนนี้ มันก็คือเจ้าทะเลหรือว่า Sea Beast นั่นเอง เพราะว่าเจ้าทะเลเนี่ยมันจะ drop เงินเยอะที่สุด ตอนนี้เนี่ยผมเจอเรือผีแล้วนะ ผมก็ต้องลงไปซัดกับมันเลย เรือผีลำแรกแตกไปก็ยังไม่ได้ผลไม้ อุ้ยเจ้าทะเลโผล่นะ เดี๋ยวก่อนเอาตีเรือผีให้แตกก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีเรือเราแตก โอเค เรือผีแตกไปก็เจ้าทะเล ได้มาสองแสนโอ้โหแต่ดูสภาพเรือเด็เลือดเรือเหลือหกร้อย เฮ้ยโอ้โห เจอเรือผีป่ะจะทันไหมเนี่ย เรือเลือดเหลือแค่นิดเดียวเองนะ โอเค แตกไปหนึ่ง แตกไปสองก็ยังไม่ได้ผลไม้นะ แต่ดูสภาพเรือวาร์ปกลับเลยแล้วกัน โอเคพอเอาเรือออกมาใหม่แล้วเนี่ยก็ออกทะเลปลาปิเรนย่าผมก็จะตีด้วย แล้วก็ออกเรือต่อ มาอีกแล้ว ไม่ drop ปีกเลยนะ ปลาปิรันย่าอีก เฮ้ย มีเรือด้วย ต้องรีบตีเรือก่อน แล้วปลาปิรันย่าตอดอย่างแรงอ่ะ โอเค เรือแตกไปหนึ่งชุด เลือดเรือก็ยังพอไหวอยู่ ก็ไปต่อได้เลย เฮ้ย แต่รู้สึกว่าทำไมมันเงียบจังวะสงสัยวันนี้ดวงไม่ดี เจ้าทะเลไม่ค่อยโผล่เลย โอ้โห เจอฉลามสองตัว ผมจะไม่สู้กับเขานะ ผมเปิด skill V หนีเลย เพราะว่าฉลามมันฆ่านานแล้วก็ drop เงินน้อยประมาณสามหมื่นมั้ง ไปต่อ เออ มาเจ้าทะเลตัวที่สอง โอเค ได้มาอีกแสนเก้าไปต่อ ลงมาเก็บกล่องพวกนี้ให้หมด ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะเนี่ย หลักหมื่นอยู่นะ ไปต่อ โอเค มาตัวที่สาม โอเค ได้มาอีกแสนเจ็ดแล้วก็ไปต่อ เอ้า ฉลาม ไม่เอานะ ไม่สู้ฉลามนะ เปิด V skill หนี ออกมาแล้วก็กระโดดขึ้นเรือต่อ คือเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าเรามีเผ่า วี สี่ tier สิบแล้วเนี่ย เวลาเราเปิดเผ่า วี สี่ เนี่ย ค่า stat ต่างๆ ที่เราไม่ได้อัพ อย่างเช่น stat ของปืนอันเนี้ย มันก็จะบวกให้ สองพันแปดร้อย เลยนะ บางคนอาจจะบวกไม่เท่ากัน แต่ว่าของผมบวก สองพันแปดร้อย โอเค อันนี้ก็เป็นเจ้าทะเลตัวที่สี่ ได้มาอีกแสนเก้าโอ้โหแล้วก็เรือผีเกิดอือจะทันไหมเนี่ยเลือดเรือก็เหลือน้อยเมื่อกี้โอ้ไม่ทันว่ะวาร์ปกลับเอาเรือมาซึ่งตอนนี้เนี่ยเรือผมแตกไปสองครั้งแล้วนะมันทำให้ผมเนี่ยเสียเวลาไปพอสมควรเลยเพราะว่าถ้าเกิดเรือผมไม่แตกเนี่ยผมก็จะมีเวลาอยู่ในทะเลมากขึ้นซึ่งมันก็จะมีโอกาสเจอเจ้าทะเลเนี่ยเยอะขึ้นตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นและเป็นเวลากลางวันโอเคเจอเรือโจรสลัด ได้แค่ fragment โอ้เลือดเรือเหลือพันหกแล้วแป๊บเดียวเฮ้ยเจอซ้อนเลยเหรอยังไม่ทันได้ออกเรือเลย แตกไปอีกหนึ่ง โอ้เจอเรือโจรสลัดลงไปตีเลย โอเคแตกไปอีกหนึ่งอืมวับกลับเลย คือตอนนี้เนี่ยเวลาก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะผมเพิ่งตีเจ้าทะเลไปได้แค่สี่ตัวเองส่วนใหญ่จะเป็นเรือโจรสลัดแล้วก็เรือผีซะมากกว่าแต่ผมเนี่ยก็ชอบตีพวกเรือโจรสลัดตีเรือผีนะเพราะว่ามันมีโอกาส drop ผลไม้ไงโอเคเจอเรือโจรสลัด โอเคแตกไปอีกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเกาะลับเนี่ยเวลาเราไม่หาเนี่ยมันเจอนะเนี่ยสดสดร้อนๆผมไม่ได้ต้องการเกาะลับในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเจอเกาะลับในเวลานี้เนี่ยเราก็เข้าไปรออยู่ที่เกาะลับประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเป็นตอนกลางคืนพอดีแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถหาบูเกียในตอนกลางคืนได้พอดีเวลาเอ้ยเอาไงดีโอเคผมไปต่อดีกว่านะบ๊ายบายนะจ๊ะเกาะลับมันเป็นสิ่งที่เจอยากมากเลยนะเกาะลับเนี่ยเอ้าเจอเรือโจรสลัดแตกไปอีกหนึ่งผลไม้ก็ยังไม่ตกไปต่อ โอ้โห เจอฉลามเปิดประตูหนีเลย ก็ออกมาปุ๊บฉลามก็จะหายไปแล้วก็เดินเรือต่อ มาเจ้าทะเลตัวที่ห้า โอเคได้มาอีกสองแสนเลือดเรือก็เหลือสี่ร้อยแล้วต้องรีบออกไปจากดงพายุ โอ้โหเรือแตกแน่รอบนี้เรือแตกแน่เรียบร้อยนะเรือแตกวาร์ปกลับออกเรือไปต่ออืมมา โอ้เรือผีลุย แตกไปหนึ่ง สองแล้วเรือผมล่ะจะแตกหรือยังเลือดเรือเหลือสามร้อยโอ้โห พอขึ้นเรือปุ๊บเจอเรือโจรสลัดต่อเลยว่ะ เรือมันแตกแต่เรือผมยังอยู่เลือดเรือเหลือหกเรือลำนี้อึดจริงๆว่ะเอ้าเรียบร้อยพูดไม่ทันขาดคำว่าเรืออึดโดนยิงเรือแตกวับกลับ เฮ้ยมีคนมาไปเปล่าไม่ไปอ่ะไม่ไปผมไปละ อืมเจอเรือผี เฮ้ยเฮ้ยผมได้ผลผมได้ผลประตูผมได้ผลประตูขอเก็บก่อนขอเก็บก่อน เออผมเก็บเข้าไปแล้วนะเอ้ยรู้สึกว่าเริ่มมีโชคแล้วโอเค แตกไปอีกคันอุ้ยแล้วก็มาต่อเลยเหรอ แตกไหมเนี่ยอุ้ยโหแล้วเจอฉลามอืมทำอะไรไม่ถูกเลยลนลนคือปล่อยมันไปเลยนะไอ้หลามเนี่ยผมจะตีแต่เรือ เฮ้ยผมได้ผลอีกแล้วว่ะผมได้ผลโกดแต่เดี๋ยวขอหนีฉลามก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมได้ผลโกดนะ ต้องเก็บของผมเต็มแล้ว โอเค ออกมาแล้วฉลามก็หายไปเลือดเรือก็ยังพอไหวอยู่รู้สึกว่าโชคดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งอืมเจอเรือผีอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้นี่ไม่น่าจะเหมาะสมนะเพราะว่าเลือดเรือมันเหลือห้าร้อยไงผมตีไม่ทันไหวเรือผีเนี่ยเลือดมันเยอะเกิน แตกไปซะเลือดเรือเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดวับกลับดีไหม ตัวที่เจ็ด โอ้เฮ้ยเรือแตกรู้สึกว่าโดนฉลามหล่อยตีเรือนะเรือแตก แตกไปซะตัวที่เจ็ดวาร์ปกลับออกเรือออกเรือต่อไปโอเคเจอเกาะเล็กเกาะน้อย นี่ก็ทะเลห้าแล้วนะเงียบกริบไปเปล่าเลี้ยวซ้ายอือหือโอเคเอาผลไม้สักหนึ่งผลนะ อือหือไม่ได้ ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วหวังว่าคืนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคืนฟูลมูนอยากจะหาเกาะคิซึเนะอยู่เหมือนกันอุ้ย เฮ้ยกี่ลำเนี่ยห้าลำเลยเหรอเรือห้าลำเลยเหรอเฮ้ยโหดเกิน เรือล่าลิเวทานของผมไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แตกมาหนึ่งชุดใส่เต็มที่ อือหือไม่ทันว่าเรือผมเรือผมจมก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินซะอีกเอ้ยวาร์ปกลับเอ๊ะได้ยินเสียงเจ้าทะเลไปรีบออกไปรีบออกไปนู่นไงเขาตีกันอยู่เนี่ยใกล้ๆเลยนะเนี่ยตอนนี้ก็รีบเร่งไปที่เจ้าทะเลตัวนั้นก่อน โอ้โหไม่ทันนะมันตายไปซะแล้ว ทหารเรือกับโจรสลัดเฮ้ยเอ็งมาไหมในเรือข้าเนี่ยอืมดูมาถึงเรือก็แหลกเลยผมจะจัดการมันดีป่าวะเนี่ยขอเปลี่ยนหมวกก่อนแล้วผมก็จะจัดการสังหารมันบนเรือเลยไอ้โจรสลัดมาบังอาจขึ้นเรือของทหารเรือได้ไง มาบังอาจได้ไงไปซะ เฮ้ยตัวนี้มันไม่ธรรมดาเลยว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดานะ อืมตายไปซะ เอาเฮ้ยเจอเรือผีเจอเรือผีก็เอาซะหน่อย แตกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรือเกิดพร้อมกันแบบว่าหนักหน่วงเลยนะ แตกไปอีกหนึ่งชุด เรียบร้อยดูเลือดเรือเหลือร้อยหกสิบห้าโอเคผมจะวาร์ปกลับซึ่งในตอนแรกเริ่มเนี่ยผมมีเงินประมาณเจ็ดล้านสองนะสรุปแล้วเนี่ยผมได้เงินเบลีมาประมาณหนึ่งล้านกับอีกหกแสนเบลีนะแต่ที่ผมได้เพิ่มมาเนี่ยก็คือผลประตูไปละบ๊ายบาย